พี ดี พี เอ คืออะไรอ่ะ สำหรับกฎหมาย พี ดี พี เอ คืออะไร ตั้งใจฟังดีๆนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวพวกท่านเอง
โอเค ไปกันเลย
พี ดี พี เอ ไม่ได้ยากอะไร เป็นกฎหมายที่คุ้มครองความเป็นส่วนตัวให้ ข้อมูลวิดีโอเขาก็คุ้มครองให้หน้าหล่อๆของพี่เขาก็คุ้มครองได้ กฎหมายตัวนี้ควบคุมการใช้ข้อมูลเมื่อเขาจะทำอะไรต้องทักมาขอคุณ บังคับให้องค์กรที่เขาถือข้อมูลต้องมีนโยบายปกป้องข้อมูล ถ้าองค์กรไม่มีถือว่าผิดนโยบายป้องกันเอาไว้ข้อมูลจะปลอดภัย องค์กรนั้นๆแอบเอาข้อมูลไปใช้บอกไว้เลยตรงนี้มีความผิดน่ารู้ไว้ ปกป้องหลากหลายข้อมูลทั้งชื่อและนามสกุลเลขบัตรต่างๆเขาพร้อมสนับสนุน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โดยสรุปก็คือ พี ดี พี เอ เป็นกฎหมายที่มีไว้เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของพวกท่านยังไงล่ะครับ บังคับให้องค์กรที่ถือข้อมูลของพวกท่าน ต้องมีนโยบายปกป้องข้อมูล และถ้าหากองค์กรต้องการที่จะใช้ข้อมูล ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความยินยอมจากพวกท่านก่อน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พี ดี พี ซี Thailand หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช